พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ทรงมีพระราชดำริจัดโครงการจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อส่งเสริมให้พสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่ามีความเสียสละ และความสมัครสมานสามัคคี ในการสร้างสรรค์ความดีโดยไม่หวังผลตอบแทน เพื่อประโยชน์แก่ประเทศชาติ เพื่อสนองแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ภายใต้การบริหารงานโดย นางนวพรสุยวงศ์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้นำพาบุคลากรเข้ารับการฝึกอบรม ประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณของพระมหากษัตริย์พร้อมทั้งแนวทางการดำเนินงานด้านจิตอาสา เพื่อนำความรู้มาขยายผลให้กับนักศึกษากศน.และประชาชนในพื้นที่ การดำเนินงานดังกล่าวส่งผลให้ชุมชนจิตอาสาที่สามารถเป็นต้นแบบได้ คือชุมชนบ้านหัน หมู่ที่ห้า ตำบลบ้านหัน อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิเป็นชุมชนที่พี่น้องประชาชนร่วมกันจัดกิจกรรม บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ สำหรับหมู่บ้าน วัด และโรงเรียนเป็นประจำ คนในชุมชนมีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในวิถีชีวิต และการประกอบสัมมาอาชีพ ส่งผลให้ได้รับรางวัลหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ เป็นหนึ่งในหมู่บ้านท่องเที่ยวไหมของจังหวัดชัยภูมิการดำเนินงานของชุมชนจิตอาสา ภายใต้การนำของนายกิติศักดิ์ เผยสิริ ผู้ใหญ่บ้าน และประธานชมรมจิตอาสา บ้านหันหมู่ที่ห้า ผู้ซึ่งมุ่งมั่นเสียสละเวลา กำลังกาย กำลังใจ ทรัพย์สิน และสติปัญญา ทุ่มเททำงาน บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ร่วมกับพี่น้องประชาชน พัฒนาชุมชนบ้านหัน ให้อยู่ดีมีสุขมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน นอกจากนี้ยังเข้าร่วมกิจกรรมสาธารณประโยชน์ ที่ทางหน่วยงานราชการ องค์กรจัดขึ้นทั้งในระดับชุมชน ตำบล อำเภอ และจังหวัด โดยมุ่งหวังประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชน และสังคมเป็นสำคัญ ลำดับต่อไปขอเชิญท่านได้รับฟังแนวคิดการทำงานด้านจิตอาสาของนายกิติศักดิ์ เผยสิริ ผู้นำจิตอาสา เรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายกิติศักดิ์เผยศิริ เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านหันหมู่ที่ห้า ตำบลบ้านหัน อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมินะครับ ผมเข้ามาอยู่ตรงจุดนี้นะครับ ผมก็ได้ นำพาพ่อแม่พี่น้องนะครับในหมู่บ้านในชุมชนบ้านหันหมู่ที่ห้าของผมได้ พัฒนาหมู่บ้านมาโดยตลอดจิตใจของผมนะนะครับได้ทำงานด้านจิตอาสาแล้วช่วยเหลือชุมชนแล้วนะครับทำให้ผมเกิดความภาคภูมิใจในตัวเองว่าเกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิต เกิดมาเป็นคนไทยนะครับก็ได้ทำงานช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดนะครับถึงแม้ว่า งานที่ทำมานะครับ บางคนก็อาจมีคำติผมบ้างบางคนก็มีคำชมให้นะครับแต่ก็สร้างความภาคภูมิใจให้กับผมเพราะว่าอย่างเพราะว่าผมได้ช่วยเหลือชุมชนนะครับรู้สึกว่าดีนะครับได้เข้ามาทำงานตรงนี้นะครับผมก็ยังบ่หยุดอยู่แค่นี้นะครับผมก็สิทำงาน ในด้านจิตอาสาไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า ผมก็ได้รับ นะครับชุดพระราชทาน รับหมวก รับเสื้อรับผ้าพันคอแล้วก็รับป้ายนะครับก็คือเนื่องจากนะครับ พ่อหลวงรัชกาลที่สิบนะครับก็มีพระราชดำริ ทรงให้ ตั้งจิตอาสาขึ้นนะครับซึ่งผมก็เป็นคนกลุ่มแรกๆนะครับของจิตอาสาของอำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับ ที่ได้ เข้ามาร่วมงานตรงนี้นะครับได้เข้ามาได้อาสาเข้ามาในงานตรงจุดนี้นะครับเพื่อพัฒนา หมู่บ้านชุมชนตำบลอำเภอจังหวัดนะครับเพราะว่าทุกกิจกรรมที่เพิ่นมีจิตอาสานั่นผมจะต้องเข้าร่วมทุกครั้งไปเลยนะครับบ่แม่นว่าตั้งแต่เฉพาะนี่นะครับเพราะว่าอยู่ในชุมชนของผมนะครับผมก็ คือทุกเดือนนั่นนะครับผมก็มีการพัฒนาอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ผมมีบ้านมีวัดมีโรงเรียนนะครับบางเดือนนี้ผมก็ทำงานสาธารณะทำความสะอาดหมู่บ้านชุมชนเดือนหน้าผมก็ไปทางโรงเรียน เดือนถัดไปก็ไปวัดอยู่ประมาณนี้นะครับวนเวียนกันอยู่ประมาณนี้นะครับคืองานด้านจิตอาสาของคนในชุมชนของผมนะครับ คนในชุมชนของผมก็ให้ความร่วมมือดีนะครับคืองานด้านจิตอาสาของผมนะครับขณะนี้ผมก็ก็ได้เป็นที่ปรึกษาของกลุ่มแม่บ้านแล้วก็กลุ่ม จักสานนะครับเพราะว่า ผมก็มีงบประมาณส่วนหนึ่งนะครับมอบให้กับทางกลุ่มแม่บ้านนะครับได้ไป ซื้อได้นะครับมาทำท่อเป็นผ้า ชิด ลายพื้น ตัดเสื้อแล้วก็ผ้าชิดขอสิริวัลนะครับ เดี๋ยวนี้ก็กำลังท้ออยู่นะครับเพราะว่า เมื่อว่าจะเป็นทั้งท่านนายอำเภอ คนใหม่นะครับที่เขามารับตำแหน่งนายอำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับท่านก็มี แนวความคิดว่าคนอำเภอเกษตรสมบูรณ์จะต้องมีอัตลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับก็คือ อ่าอำเภอเกษตรสมบูรณ์มี สิบเอ็ด ตำบล หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หมู่บ้านนะครับ ให้ทอผ้า สิบเอ็ด สีนะครับ ทอผ้า สิบเอ็ด สีมาตัดเย็บนะครับ เพื่อเพราะว่าให้เป็นอัตลักษณ์ของคนอำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับครับ ซึ่งงานตรงนี้นะครับก็ก็ก็ได้สร้างรายได้ให้กับกลุ่มแม่บ้านของของชุมชนของผมนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับทางกศนอำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับกศนเกษตรตำบลบ้านหัน เพิ่นก็ได้นำแนวความคิดหรือมีวิทยากรนะครับมาให้ความรู้เกี่ยวกับด้านลายผ้าชิดนะครับ เกี่ยวกับการประกอบอาชีพนะครับบ่ว่าสิเป็นด้านการประกอบอาชีพ แล้วก็แนะนำความรู้เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ เข้ามาให้ความรู้กับคนในชุมชนบ้านหันหมู่ที่ห้าผมนะครับเพื่อให้น้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าเข้ามาปรับใช้ในการประกอบสัมมาอาชีพนะครับ จนว่านะครับชุมชนบ้านหันหมู่ที่ห้าผมเนี่ยนะครับก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าเก่าแล้วนอกเหนือจากนั้นนะครับทั้งกศนเพิ่นก็ส่งเสริมด้านการศึกษานะครับ แล้วก็ด้านให้ความรู้นะครับบ่ว่าจะเป็นความรู้ด้านต่างๆนะครับ ด้านการประกอบอาชีพหรือด้านไหนก็แล้วแต่นะครับ แล้วนะครับทั้งกศนของอำเภอเกษตรสมบูรณ์ของตำบลบ้านหันเนี่ยก็ให้โอกาสในหมู่บ้านหรือชุมชนผมนะครับทั้งคนชุมชนในชุมชนผมก็ให้ความร่วมมือดีมาโดยตลอดนะครับ อันนี้ก็คือเป็นงานด้านจิตอาสานะครับ ที่ผมทำมานะครับ งานจิตอาสาตรงนี้นะครับ ผมก็ถือว่าเป็นการเสียสละเวลาส่วนตัวนะครับ เพื่อคนส่วนรวมเพื่อคนในหมู่บ้านในชุมชน แล้วก็เพื่อคนในสังคม แล้วก็ในประเทศชาตินะครับ
ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเกษตรสมบูรณ์ โดยผู้บริหาร บุคลากร นักศึกษากศน ผู้นำชุมชน และพี่น้องประชาชนในพื้นที่ มีปณิธานร่วมกันว่า เราจะทำความดีด้วยหัวใจ ด้วยจิตอาสา โดยการสืบสาน รักษา และต่อยอด ตามรอยพยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ เพื่อให้เกิดประโยชน์สุขกับคนในชุมชน สังคม และประเทศชาติสืบไป
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา